ป่านจัดไฟพิเศษค่ะกับ Essence 7 แบรนด์ดังนะคะ เรียกได้ว่าตัวนี้นะคะเป็นน้ำตบในตำนานนะที่แบบไม่ต้องเล่าหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าข้างในมีอะไรฟูดูแบบรูขุมขนกระชับผิวเนียนเป็น the best of the best of Essence นั่นก็คือสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป่านและ Make It Luxy Review Beauty Style Luxury ตามหลักวิทยาศาสตร์ ในวันนี้นะคะ เรากลับมากับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Essence ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามี Essence มากมายหลายแบรนด์เลยนะคะในตลาด วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะคะไปรู้จักน้ำตบหรือว่า Essence แบรนด์ดังๆนะคะป่านเนี่ยได้หยิบของตัวดังแต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์นะคะ มาพูดถึงกัน ซึ่งเดิมทีอะค่ะ Essence เนี่ยเราแบบก็เข้าใจว่าวัตถุประสงค์หลักของเขาเนี่ยมันคือเพิ่มประสิทธิภาพสกินแคร์ในขั้นตอนถัดๆไปถูกไหมเพื่อให้มันแบบว่าสามารถดูดซึมได้ดีขึ้นทำงานได้ดีขึ้น แต่ปัจจุบันเนี่ย Essence เนี่ยมันก็แบบมีการใส่สารต่างๆเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่คาดหวังผลลัพธ์ก็คงไม่ได้และด้วยราคาเดี๋ยวนี้ก็คือแบบว่าจะมาแบบแค่เพิ่มการดูดซึมอย่างเงี้ยไม่พอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยป่านจัดไฟพิเศษค่ะกับ Essence 7 แบรนด์ดังนะคะใครจะชนะในสังเวียนน้ำตบแห่งนี้เราไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกค่ะ ตัวนี้จะเป็น Biotherm Life Plankton Clear Essence นะคะ ปริมาณอยู่ที่ 125 ml ราคา 2,550 บาท เรียกได้ว่าตัวนี้นะคะ เป็นน้ำตบในตำนานนะที่ไม่ต้องเล่าหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าข้างในมีอะไร แต่ว่าขอเล่าหน่อยนึงเพราะว่าสูตรอะไรของเขานะคะ ก็จะมีการปรับปรุงแล้วพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะ สารสำคัญตัวแรกนะคะ ที่ไม่ว่านานเท่าไหร่เราก็ต้องมีตัวนี้นะคะ นั่นก็คือ Lifeplankton นั่นเอง ซึ่งตัว Lifeplankton เนี่ยนะคะเขาก็จะอุดมไปด้วยสารอาหารผิว แล้วก็พวก skin microbiome ต่างๆ ซึ่ง skin microbiome ใน Lifeplankton นี้นะคะ ก็สามารถจับเข้ากับ TLR2 receptor บน skin cell ได้ การทำงานแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนจุลินทรีย์ที่อยู่บนผิวของเราเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยไปเพิ่มความต้านทานให้กับผิวทำให้ผิวเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีสารที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ อย่างกลีเซอรีนแล้วก็ hyaluronic acid แล้วก็จะมีอะดีโนซีนจะช่วยลดการระคายเคืองลดการอักเสบต่างๆบนผิวด้วยค่ะ เดิมทีนะคะ สูตรนี้เนี่ยเคยมีแอลกอฮอล์นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เขามีการปรับสูตรให้ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วนะคะ แต่ว่าน้ำหอมเนี่ยยังมีอยู่นะคะ ค่อนข้างหอมเลยนะ ตัวเนื้อของเขาเนี่ยก็สามารถซึมซาบได้ง่ายนะคะ แล้วเวลาเราทาไปแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นในทันทีเลย พอใช้ไปสักระยะเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยเนียนมากขึ้นละเอียดขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผิวมันแข็งแรงขึ้นด้วย พอใช้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่แบบเป็นสิวง่ายเหมือนแต่ก่อน ตัวต่อมาค่ะเป็น La Mer The Treatment Lotion นะคะ 100 ml ราคาอยู่ที่ 4,900 บาทสำหรับแม่นะคะ เราเคยพูดถึงเขาใน Eye Cream ไปแล้วนะคะ ว่าแบบ ingredient list ของเขาเนี่ยว้าวมากๆเลย ซึ่งวันนี้นะคะก็ว้าวอีกแล้วนะคะ ตัวทำละลายตัวแรกโดยปกติที่จะเป็น water อ่ะ อันเนี้ยมันไม่ใช่ water ธรรมดา แต่เป็น decluster water decluster water นะคะก็คือน้ำที่ทำให้โมเลกุลเนี่ยเขาแตกออกเป็นโมเลกุลเล็กๆนะคะ ซึ่งจะทำให้โมเลกุลนั้นเนี่ยสามารถดูดซึมเข้าเซลล์เนี่ยไปได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เซลล์เนี่ยมีความอิ่มน้ำได้ไวมากขึ้น และแน่นอนค่ะ หัวใจของเราแม่ก็ต้องมานะคะ Miracle Broth ตัว Miracle Broth เนี่ยก็จะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ฟื้นฟู Skin Barrier ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วเขาก็จะยังมีตัวสารสกัดจากถั่วเหลืองที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส นอกจากนี้นะคะแบรนด์ก็ยังพูดถึงตัวหนึ่งที่ชื่อว่า La Mer Revival Ferment อันนี้เนี่ยจากที่ดู ingredient list แล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวสารสกัดจากสาหร่ายนะคะ ซึ่งเขาก็มีสารสกัดจากสาหร่ายหลาย ๆ ตัวเลยที่ออกฤทธิ์ในเรื่องของการกระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจนเพิ่มมากขึ้น และก็ยังมีเพปไทด์นะคะ ที่ช่วยลดการทำงานของกล้ามเนื้อก็จะทำให้ริ้วรอยเนี่ยดูจางลงนั่นเองค่ะ ในสูตรนะคะเขาก็จะมีน้ำหอมแล้วก็สารแต่งกลิ่นอยู่ด้วย ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ เขาจะเรียกว่าเป็น dosage ของ Active Liquid Hydrogel นะคะ คือเนื้อเนี่ยมันจะไม่เหลวเป็นน้ำนะมันจะมีความหนึบหนึบอยู่เวลาลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะให้ผิวที่มีความชุ่มชื้นมากๆ แล้วก็แบบเราจะรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันอิ่มมันแบบมันฟู มันมีความแบบว่ารูขุมขนอะไรเงี้ยมันรู้สึกกระชับขึ้นพอเราใช้ไปสักพักนะคะ แล้วก็ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือผิวมันแข็งแรงขึ้นนะคะ ตัวพวกรอยแดงต่างๆอะไรเงี้ยลดน้อยลง ใช้ไปนานๆเนี่ยเรารู้สึกว่าผิวมันดูแบบสว่างขึ้นด้วยนะแบบ love มากๆตัวถัดมาค่ะเป็น Fresh Kombucha Facial Treatment Essence 150 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ 3,600 บาท สารสำคัญของเขาค่ะแน่นอนก็ต้องมี Kombucha นะคะ เป็นการสกัดนะคะจากชาดำหมักนะตัวนี้เนี่ยก็จะให้ในเรื่องของ antioxidant นะคะ แล้วก็ช่วยเสริมปราการผิวให้แข็งแรงขึ้น นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่ช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระอีกหลายตัวเลย เป็นชื่อแปลกๆนั้นเลยนะ ทั้งแบบดอกอาร์ทิมิเซีย ดอกยี่สุนนะคะหรือว่าผลไส้กรอกแอฟริกา เป็นพวกสารสกัดธรรมชาติแบบนี้นะคะร่วมกับวิตามิน E ที่ช่วยให้แบบปกป้องผิวของเรานะคะ จากมลภาวะต่างๆ แล้วก็มีสารที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะ ให้ผิวมันอุ้มน้ำได้ดีขึ้นอย่าง HA กลีเซอรีนแล้วก็ไดกลีเซอรีน ตัวนี้มีน้ำหอม มีสารแต่งกลิ่นอยู่หลายตัวเลย แต่ต้องบอกตามตรงว่าแบบชอบกลิ่นเขามากๆ กลิ่นเขาเนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบพอใช้แล้วเรารู้สึกผ่อนคลายเหมือนได้แบบดื่มชาอะไรแบบเนี้ยจริงๆนะคะตัวเนื้อของเขานะพอใช้ไปแล้วเนี่ยจะค่อนข้างแบบเหลวๆนิดนึงนะ แต่ว่าก็สามารถซึมได้ง่าย แล้วพอใช้ได้เราก็จะให้ความชุ่มชื้นที่ชัดเจนนะคะ แล้วผิวเนี่ยเนียนขึ้นและที่สำคัญเลย อย่างที่เขาเคลมไว้ก็คือผิวมีความแข็งแรงมากขึ้น คือตอนนั้นที่เราใช้ในช่วงแบบว่าใส่แมสเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเราใช้ตัวนี้เนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เราอ่ะเป็นสิวขึ้นง่ายๆ IPSA The Time Reset Aqua นะ 200 ml ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,800 บาท ผลิตภัณฑ์นี้นะคะในญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่าเป็น quasi drug นะคะ หรือว่าตัว functional cosmetic ก็คือเป็น cosmetic ที่ให้ผลลัพธ์อะไรที่เราคาดหวังได้มากกว่าเครื่องสำอางทั่วไป ซึ่งเขามีการชูนวัตกรรมนะคะที่ชื่อว่า Aqua Presenter 3 ซึ่งเป็นการทำแบบ complex นะคะ เป็นสารประกอบเชิงซ้อนของ HA แล้วก็โพลิเมอร์หลาย ๆ ตัวนะคะทำให้เกิดเป็นชั้นนะคะที่สามารถกักเก็บความชื้นไว้บนผิวได้ แล้วก็ค่อยๆ ปล่อยลงไปผิวนะคะ ทีละน้อยทีละน้อยนะคะ ซึ่งจากการศึกษาในห้องทดลองนะคะเขาก็บอกว่าตัว Aqua Presenter 3 นะคะสามารถกักเก็บความชื้นให้กับผิวเนี่ยได้มากกว่า Hyaluronic Acid โดยทั่วไปถึง 2 เท่า ตัวสารสำคัญหลักที่มาอยู่ใน ingredient list ลำดับต้นๆเลยก็คือ Tranexamic Acid นะคะที่ช่วยในเรื่องของการลดเม็ดสี นอกจากนี้นะคะก็ยังมีตัวอนุพันธ์ของวิตามิน E แล้วก็วิตามิน C ที่มีความคงตัวช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระด้วย แล้วก็ตัว Product นี้นะคะเขาแนะนำให้ใช้ควบคู่กับสำลีนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีการทดลองแล้วนะว่าใช้ตัวเนี้ยกับสำลีเนี่ยมันจะทำให้การกระจาย Product เนี่ยไปได้ทั่วหน้าสม่ำเสมอมากกว่า แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยนะก็ต้องแอบบอกไว้นิดนึงว่าเขาเนี่ยมีสำลีขายด้วยเนาะตัวสูตรของเขานะคะไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะเวลาเทออกมาคือเหมือนน้ำเปล่าเลยเพราะว่ามันเหลวแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นด้วยเนาะมันก็คือเหมือนเราเทน้ำเปล่าจริงๆอะแต่ว่าพอเราใส่สำลีอะไรเงี้ยมันก็ทาแบบได้ทั่วหน้าแล้วก็จะไม่ให้ feel เปียกขนาดนั้น พอใช้ไปแล้วเนี่ยแน่นอนความชุ่มชื้นนะคะ มันก็ต้องเห็นชัดอยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของผิวที่เปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันเนี้ยก็เข้าใจในเรื่องของ tranexamic acid ที่เขาใส่เข้ามานะแล้วก็จะมีเรื่องของหน้ามัน อันนี้แบบแตกต่างกับใครเลยนะ คือตัวเนี้ยเขาช่วยลดหน้ามันได้ ซึ่งแบรนด์เองเนี่ยก็พูดถึงตรงนี้เอาไว้นะว่าในคนที่เขามีหน้ามันมากๆค่ะ skin barrier ของเขาเนี่ยไม่สมบูรณ์ การที่เราใช้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ skin barrier หรือปราการผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นกักเก็บน้ำได้ดีขึ้น มันก็เลยทำให้ลดหน้ามันได้ ตัวต่อมาค่ะเป็นเจ้า Estee Lauder Micro Essence Treatment Lotion ปริมาณอยู่ที่ 200 ml นะคะ ตัวนี้ราคา 5,300 บาท รุ่นที่หมันใช้นะคะจะเป็นตัว Sakura Ferment นะคะ จะเป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นสีฟ้านะคะ อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่า Estee เขาก็ต้องขึ้นชื่อในเรื่องของ Skin Microbiome อยู่แล้วนะ อย่างตัว Essence นะคะเขามี Postbiotic เนี่ยมากถึง 12 ชนิด ตัวนี้เนี่ยมันจะไปเพิ่มความหนาของชั้นผิว Epidermis นะคะมากถึง 20%นะคะอันนี้เป็นการทดสอบในห้องทดลองของเขานะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังไปกระตุ้นนะคะการผลิต filaggrin ได้มากถึง 68%เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยให้ปราการผิวเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นมากๆ เสริมด้วย Bioactive Lactobacillus Ferment เป็นลิขสิทธิ์นะคะของทาง Estee ที่เขามีความบริสุทธิ์สูงมากๆ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มนะคะในเรื่องของตัว filaggrin นะคะให้ผลิตมากขึ้น แล้วก็ยังกระตุ้นการสร้างตัวเพปไทด์ที่ช่วยปกป้องผิวนะคะ แล้วก็ลดการระคายเคืองของผิวได้ด้วย และแน่นอนนะคะจากขวดก็รู้แล้วนะคะเขามี สารสกัดจากดอกซากุระ ตัวดอกซากุระค่ะ มีฤทธิ์นะคะในการยับยั้งกระบวนการ glycation นะคะในช่วยปกป้องผิวเนี่ยจากการทำร้ายโดยรังสี UV แล้วก็มีส่วนช่วยในการลดเม็ดสีได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมี sugar kelp นะคะที่ช่วยควบคุมความมันได้นะคะ ตัวสูตรของเขานะคะไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์เนาะเนื้อจะแบบค่อนข้างที่จะเหลวๆเหมือนน้ำเปล่าอีกแล้วตัวนี้นะคะ ก็สามารถซึมซาบเข้าไปได้ง่ายนะคะ เวลาใช้ไปแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าผิวมันมีความใสขึ้น มันไม่โทรมไม่หมองว่าอย่างนั้นเถอะแต่ว่าในเรื่องของการควบคุมความมันเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะอันนี้เขาจะมีอีกสูตรหนึ่งเนาะมีสูตรหนึ่งที่เป็นสีฟ้าที่พูดตอนแรกเนี่ยตัวสีฟ้าเนี่ยก็จะมีสัดส่วนในเรื่องของตัวที่สารให้ความชุ่มชื้นที่มากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีตัวเพปไทด์ที่ช่วยในเรื่องของการลดการทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ยที่มากกว่าตัวซากุระที่เราใช้ ตัวซากุระเนี่ยก็คือที่ใช้ก็จะเป็นสำหรับคนที่เป็นผิวมันผิวผสมนะคะแต่ถ้าสำหรับสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นคนที่ผิวแห้ง Lancome Clarifique Dual Essence นะคะมาในปริมาณ 150 ml ราคาอยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ ชื่อของเขาบอกอยู่ว่า Dual Essence นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามาในรูปของ Lipidic Enriched Essence ก็คือเขาจะมีชั้นของน้ำมันอะอยู่เล็กๆด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ภายในขวดเนี่ยเขาก็จะมีตัวเกลียวๆแบบนี้นะคะทำหน้าที่ในการผสมผสานตัวเฟสน้ำแล้วก็เฟสน้ำมันเนี่ยให้เข้ากันเวลาที่เราจะเทออกมาใช้นะคะ ตัวน้ำมันเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปของ micro bubble นะคะเล็กๆๆๆนะคะกระจายอยู่ ตัว Essence นะคะประกอบไปด้วยตัว glycolic acid salicylic acid แล้วก็สารสกัดจากสับปะรดนะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว ให้ผิวเราเนี่ยมีความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น กระจ่างใสขึ้นจุดด่างดำจางลง อีกตัวหนึ่งที่เขาชูจุดเด่นก็คือสารสกัดจากหน่อต้นบีชฝรั่งเศส <laughs> ตัวนี้เนี่ยเขาจะไปเพิ่มการใช้ออกซิเจนในเซลล์นะคะ ก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ชะลอการเกิดริ้วรอย แล้วก็จะมีอนุพันธ์วิตามินซี วิตามินอ e นะคะ ในการต้านอนุมูลอิสระ สูตรของเขานะคะมีแอลกอฮอล์นะ แต่ว่าไม่มีน้ำหอมหรือว่าสารแต่งกลิ่นอื่นๆนะคะ เขาจะใช้เป็นน้ำกุหลาบ แล้วก็น้ำมันที่สกัดได้จากดอกกุหลาบนะ ใส่เข้ามานะเพื่อแต่งกลิ่นให้มันหอมๆอ่อนๆนะคะแต่จริงๆกลิ่นอ่อนมากๆนะแทบจะไม่ได้กลิ่นเลย เวลาเทออกมานะคะ เขาก็จะให้เนื้อแบบค่อนข้างเป็นน้ำเหมือนกันตัวนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีส่วนผสมของน้ำมันนะแต่ว่าตัวนี้คือพอลงไปแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าเหนอะหนะเลย แล้วมันก็ซึมไปไวมากๆ ซึมไปไวในที่นี้คือแบบไม่มี feeling ของผิวเปียกเลยอะด้วยความที่เขาคงเป็นแบบ lipidic อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มันซึมแบบวืบเข้าไปเลย เวลาพอเราใช้ไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าผิวใสขึ้นตั้งแต่ อาทิตย์แรกที่ใช้เลยผิวมันจะดูแบบ glow ขึ้น แล้วก็รูขุมขนเนี่ยจะเล็กลงแบบว่ามีผิวที่แบบเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น ตัวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ เป็นตัวที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานเลยนะคะ เป็นตัวนี้ Eucerin Hyaluron Radiance Lip Filler Boosting Essence ค่ะ ตัวนี้ 100 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,950 บาท ตัวนี้เพิ่งออกมาไม่นานนะคะ แล้วมันก็ยังใช้ไปได้ไม่เท่าไหร่เลยนะคะ ตัวสารสำคัญตัวแรกของเขานะคะ คือ panthenol panthenol เนี่ยก็จะช่วยลดการระคายเคืองที่ผิวได้เนาะแล้วจะช่วยให้ผิวเนี่ยสามารถกักเก็บความชื้นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เช่นเดียวกันกับตัว Hyaluronic Acid หรือตัว Hyaluron ที่อยู่ในชื่อของเขาเนี่ยนะ แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีข้อมูลของตัว Hyaluron ตัวเนี้ยว่าเป็นแบบ molecular weight เท่าไหร่หรือรายละเอียด detail อะไรมากกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอตีว่ามันให้ความชุ่มชื้นอย่างเดียวไปก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้นะคะเขามีอนุพันธ์วิตามินซีนะคะที่ชื่อว่าโซเดียม ascorbyl phosphate แน่นอนว่าเขาให้ในเรื่องของ antioxidant ได้ แต่ว่าในเรื่องของการ boost collagen หรือว่าในเรื่องของ brightening effect เนี่ยเราไม่แน่ใจ เพราะว่าลองใช้ชื่อสารตัวเนี้ยหางานวิจัยทางคลินิกแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเราไปเจอในเรื่องของการรักษาสิว ยับยั้งเชื้อสิวอะไรโทนนั้นมากกว่า ในสูตรนะคะมีทั้งน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์ตัวเนื้อของเขาเนี่ยมันจะมีความหนึบหนึบลื่นๆเหมือนสบู่อย่างเงี้ยนะเวลา ลงบนผิวนะมีกลิ่นหอมที่ค่อนข้างมาก ให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะเพราะว่าแบบเนี่ยแหละด้วยอาจจะด้วยความหนึบหนึบของเขาเนี่ยให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างยาวนานผิวมันก็ดูแบบดู plump ขึ้นนะคะ แต่ว่าในแง่อื่นๆ หรือริ้วรอยหรืออะไรอย่างนี้เราอาจจะยังไม่เห็นนะอาจจะด้วยแบบเรายังใช้มาไม่นานพอด้วยนะคะ ก็เป็นตัวที่ to be continue เดี๋ยวต้องติดตามต่อไปว่าจะให้ผลลัพธ์อื่นๆมากกว่านี้ไหม เนื่องจากวันนี้นะคะไม่ใช่คลิป favorite นะคะ ก็เป็นคลิปที่เรียกได้ว่าเคยใช้ตัวไหนก็เอามาเล่าให้กันฟังนะคะ ก็เอาไปเลือกใช้ตามปัญหาตามความกังวลของเราได้นะคะ วันนี้เราจัดสังเวียนนะคะ เราก็ฟัดกันไปเลยว่าตัวไหนติดนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ favorite นะเราก็อาจจะมีบางตัวที่แบบไม่ให้ติดมาเลยอะ <laughs> ไม่นึกถึงเลยก็มีนะคะ สาขาแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของลดจุดด่างดำในเรื่องของความกระจ่างใสผิวใสผิว glow แน่นอนเลยก็คือเราจะต้องให้ตัว Lancome Clarifique นะคะ ตัวนี้เนี่ยให้ความกระจ่างใสที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างที่บอกอะตั้งแต่อาทิตย์แรกเรารู้สึกได้แล้ว ตัวต่อมานะคะ คุมมันค่ะ ควบคุมความมันอย่างที่บอกอะถ้าใครดูมาเรื่อยๆนะก็จะรู้ว่าเป็นคนที่ผิวมันมากๆ แล้วก็เป็นอะไรที่เราแบบ concern สุดๆนะคะ ตัว essence ที่ช่วยเรื่องเนี้ยแบบเห็นผลจริงๆก็คือ IPSA ซึ่ง IPSA เองเนี่ยก็ช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็คุมมันไปได้ด้วยนะ ซึ่งตัวเนี้ยต่อให้ไม่ใช่ผิวมันอะสามารถใช้ได้นะแต่เป็นผิวแพ้ง่ายเนี่ยตัวเนี้ยก็โอเคเลย เพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์แต่ถ้าใครนะคะอยากให้ผิวมีความแข็งแรงมากขึ้น skin barrier แบบ strong มากขึ้นนะคะ จะไปดูทาง Fresh ก็ได้ Biotherm ก็ได้ หรือว่าเป็น Estee ก็ยังได้นะคะ แต่ถ้าถามในใจนะในใจเราให้ Biotherm มาที่หนึ่งเลย และสุดท้ายนะคะ Finale ผิวดี อิ่มฟูดูแบบรูขุมขนกระชับผิวเนียน เป็น the best of the best of essence นั่นก็คือ La Mer ของเรานั่นเองนะคะ ก็คือแบบว่าเหมือนเดิมอะเรียกได้ว่าแบบว่าคุ้มเงินไม่ผิดหวังในทุกครั้งที่ลงทุนกับนางจริง ก็จบลงไปแล้วค่ะ Essence ทั้ง 7 ตัว ก็หวังว่านะจะช่วยทุกคนเนี่ยในการช้อปปิ้งครั้งต่อไปได้และสำหรับคลิปหน้านะคะจะเป็นสเต็ปการดูแลผิวขั้นไหนหรือว่าจะเป็นเมคอัพอะไรก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะ